ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งคู่ในกลุ่ม A กันบ้างนะครับสำหรับฟุตบอล เอเอฟเอฟ ซูซูกิคัพครับอินโดนีเซียเจอกับสิงคโปร์ปรากฏว่าเกมนี้ถือเป็นเกมที่สนุกเป็นอย่างมากนะครับสิงคโปร์เนี่ยได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับนี่เป็นจังหวะที่ทางด้านของ ซอฟวานบาฮารุดดินนะครับโขกเสาสองให้กับคอยรุนอัมรีวอลเล่ด้วยขวาเข้าไปอย่างสวยงามนะครับสิงคโปร์นี้ต้องบอกว่ามีเกมรับที่เหนียวแน่นมากนะครับ ซึ่งเป็นทีมที่คู่ต่อสู้เนี่ยเล่นด้วยยากเหลือเกินนะครับสิงคโปร์ขึ้นนำไปก่อนในครึ่งแรกนะครับแต่ต้องบอกว่าครึ่งหลังมาครับอินโดนีเซียนั้นตามตีเสมอได้เป็น1-1นะครับนาทีที่62ครับจังหวะนี้ครับโอ้วอลเล่เข้าไปอย่างสวยงามเลยครับเป็นทางด้านของอันทิตวัววันเซ่นะครับยิงเข้าไป จากนั้นนะครับอินโดนีเซียมาเร่งเครื่องยิงออกนำ2-1นะครับนาทีที่85กองหลังสิงคโปร์นั้นสกัดบอลพลาดนะครับแล้วก็เป็นสเตฟานโนไลลิพาลีนะครับยิงจ่อๆเข้าไปครับไม่พลาดนะครับสิงคโปร์แพ้อินโดนีเซียนะครับต้องบอกว่าตกรอบไปอย่างน่าเสียดายซึ่งช่วงเวลาที่เหลือก็ไม่สามารถทำประตูได้เพิ่มเติมด้วยนะครับสรุปตอนนี้นะครับกลุ่ม A ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศก็คือทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับทีมชาติไทยจะไปเจอกับรองแชมป์ของกลุ่ม B นะครับส่วนอินโดนีเซียนั้นจะไปเจอกับแชมป์ของกลุ่ม B ต่อไปซึ่งกลุ่ม B นั้นจะแข่งขันกันในวันนี้นั่นเองนะครับ